สวัสดีจ้า เด็กน้อยผู้น้อยเล่นน้ำหัวตะเลิกเรียน <laughs> ผู้น้อยวะสวัสดีค่ะเป้เอาไปหดผักให้แม่ซอยแม่เนี่ยกำลังสิหดผักเลยจ้าหัวตาอันนี้ใดแล้วหัวตาซ่อมใดแล้วเปลี่ยนใบใดไม่จ้าเพราะว่าใดอันเก่ามันขึ้นสนิมมันพัง เลยน้ำหัวตาเปิดได้จ้า วายคือนางเตเมอยู่อันแรงอันแรงค่ะอันแรงค่ะอะกระโดดกระโดดกระโดดหน่อยเลยเอาไอ้แรงคือคือเป็นจังจี
เปิดไปนั่น
เปิดแล้วไหล
อ้วนมันหนาวยัง
หนาวปะลุงจอนถาม
ยังก็มานั่งอาบ
ก็ให้อาบนี่เหรอ
เสื้อผ้าที่เฉยๆนะ
เด้ชุดนอนเตรียมไว้ให้อยู่หัน
คือยังว่าไปอาบอยู่นี่ไอ้เพ่น
บ่อาบนี่ละเปลี่ยนชุดไปเลย
อ่าคือไฟ